สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถใช้งานสวยๆหนึ่งคันนะครับใครกำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นคันนี้สภาพงามเลยครับสวยเกรด A มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนนะครับกับ t o y o t ้าโคร la a อันติรถบ้านแท้นะครับปี2002สภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนขับใกล้ขับไกลขับได้สบายใจใช้งานได้ยาวๆนะครับคันนี้สภาพโดยรวมสวยสุดๆเลยครับ79,000บาทนะครับ79,000บาทนะครับโ o y o t a c o คร la a อันติรถบ้านแท้นะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเครื่องพันหนะ ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าสีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับได้ทั่วไทยขับได้สบายใจทนทานใช้ง่ายดูแลสบายมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยรับประกันได้รถทุกพื้นที่นะครับคันนี้นะครับ79,0 0 0บาทนะครับ79,000าบาทรถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนโอนได้ทุกพื้นที่นะครับรถสวยนะครับชมภายในกันนะครับ คันนี้เป็นระบบไฟฟ้านะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับรถโดยรวมได้สวยนะครับเป็นเกียร์ธรรมดาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมๆจากโรงงานนะครับใครหาใช้งานนะครับชมได้เช็คได้นะครับมีแอร์แบกนะครับรถสภาพพร้อมใช้นะครับใครชอบเกียร์ธรรมดาขับมันๆนะครับทนครับเกียร์ธรรมดายิ่งทนนะครับดูแลง่ายๆครับขับก็ขึ้นอยู่กับคนที่ชอบนะครับใช้ขาซ้ายด้วยนะครับก็ เหยียบคราชนะครับแล้คนที่ชอบก็คงบอกว่าแจ่มเลยครับสำหรับคนไม่ชอบก็ต้องไปดูในส่วนของเกียร์ออโต้นะครับโดยรวมสวยครับพร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนก็7,9000บาทนะครับเปิดราคานี้เลยนะครับขายสภาพสวยๆนะครับไม่ประมาณ2 8 8 0 0 0 0กิโลเมตรนะครับก็ใช้ไม่เยอะนะครับตั้งแต่ปี2002นะครับเมื่อเทียบแล้วรถประมาณปี2020นี่ผมเจอไม่แสนกล้ก็มีนะครับทั้งนี้ก็อยู่ใน สภาพที่พร้อมใช้มากๆนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกกับสมาชิกแล้วกันนะครับเผื่อมีใครกําลังหารถเกียร์ธรรมดาได้อันติดไปก็ใช้ได้สบายใจแน่นอนนะครับคันนี้โดยรวมสวยครับดูแลเช็คระบบเรียบร้อยมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับอยู่มินบุรีถ้าใครไม่สะดวกเดินทางบ้านไกลนะครับเราก็จัดส่งให้ได้นะครับ 79,000บาทนะครับก็ยังไม่รวมราคาส่งนะครับส่งก็ขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับโดยรวมก็อยู่ประมาณค่าส่งนะครับไกลๆก็ขึ้นรถเทรลเลอร์ไปนะครับก็ประมาณ4,000ครับก็ลองพิจารณาดูนะครับแจ้ง ตรงแจ้งจริงไม่มีหมกใครสนใจก็เน้นโทรเจรจาขอรูปได้นะครับคันนี้โทรมารายมาได้ครับติดต่อมาได้ครับโ o y ยต้าโคราอันติส1.6ออโต้ปี2002นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาเป็นรถมือเดียวไม่เคยชนครับไม่เคยชนรถสวยสมบูรณ์นะครับฝากไว้ด้วยครับกับรถบ้านแท้นะครับรถบ้านแท้ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ไม่ต้องกังวลนะครับผมไม่มีหมกแน่นอนเป็นรถบ้านแท้ครับคันไหนสนใจยังไงก็โทรเจรจาสอบถามกันมาได้เลยครับ